นี่มันอะไรกันเนี่ย อ๋อฝันร้ายชัดๆเลย ทำไมต้องโวยวายด้วย ทำไมมันเล็กขนาดเนี้ยก็อย่าแหยงด้วย ไม่อยากจับเลย อย่าแหยงอะ พนักงานมาหาหน่อย ต้องการอะไรครับ
What?
กินให้หน่อยสิ
No.
มันน่าขยะแขยงนะ แต่จ่ายเงินได้นะ ไม่ล่ะคุณหนูไม่พร้อม อะไรเงินก็ไม่ช่วยเหรอ นี่คนสวย ให้ฉันสิ เดี๋ยวฉันกินให้ เอาสิ จัดให้เลย อร่อยออก
Oh.
เอาเงินไป นี่สุดยอดเลย แค่เดียวเหรอ ก็ได้
Try this.
เอาล่ะตาฉันแล้ว ดูสิมันคือหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า
Oh.
อยากลองแล้ว อร่อยจังเลย เป่าลูกโป่งเล็กๆได้ด้วย เจ๋งมาก โอ้โห เล่นของฉันไม่กากเพชรด้วยล่ะ ว้าว เอามือออกไปนะของฉัน ช่างเถอะกินของฉันก็ได้
Delicious.
ทีนี้ก็มาเป่าลูกโป่งกัน ว้าว ปากฉันแวววาวมาก ไม้ตานายแล้ว เอาล่ะเปิดกันเลย ฉันพร้อมแล้ว โอ้แสงมันจ้ามาก โอ้ยสาวๆเนี่ย ช่างเถอะมากันเลย ทำไมลูกโป่งเล็กจังอะ ช่างเถอะเคี้ยวต่อดีกว่ากินเยอะๆจะได้เป่าลูกโป่งลูกใหญ่ๆ งั้นก็ไปกันเลย โอ้โหใหญ่จัง ดูนั่นสิ อะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ นี่มันคืออะไรอะไม่เข้าใจเลย
What?
ส่วนเค้กของฉันก็ดูไม่น่ากิน กระดิ่งเหรอ โอเคเขย่าดู โอ้โห นี่มัน ของฉันเหรอเนี่ยเค้กราชนิกุลชัดๆเลย สวยสุดๆมีช้อนด้วยขอบคุณฮะแมนดี้เธอเริ่มก่อน ไม่ยุติธรรมอะ ก็ได้ เริ่มจากกินตรงกลาง อร่อยนะไม่อยากจะเชื่อเลย จริงๆก็กินได้ โอ้ใช่แล้ววิเศษมาก
Delicious.
หยุดไม่ได้แล้วล่ะ ฉันชอบมันจริงๆนะ เดี๋ยวก่อนสิแมลงสาบเหรอ อย่าบอกนะมันอยู่ในปากฉัน น่าขยะแขยงอะ มีเพียบเลยฉันกินมันเข้าไปแล้ว จัดการพวกมันให้หมดเลยไอ้แมลงบ้า เฮ้ย พอกันทีเธอกินได้แล้วบริตนี่จะกินแล้วนะก็ได้ ก่อนอื่นต้องขอความช่วยเหลือฮัลโหล มาช่วยหน่อย ให้ช่วยอะไรครับ เดี๋ยวฉันจ่ายเงิน และทำเค้กแบบนั้นให้หน่อยนะ แบบที่ดีกว่าไม้อีกอะ ได้เลยครับ รอสักครู่ และนี่คือเค้ก น่ารักจังเลยคนละเรื่องอะ ว้าวสายรุ้งเจ๋งจัง น่ารักมาก เอาล่ะ เจ้าหญิงจะกินเค้กแล้วนะ หั่นเค้กออกมาเป็นชิ้นที่น่ากินแล้วก็ลองกัน อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ของตกแต่งก็กินได้มีมักกะรองด้วยสายรุ้งก็น่ากิน
Delicious.
โอ้เยี่ยมเลย พอแล้วให้ฉันกินเถอะนะ ในที่สุด อะไรมงกุฎเหรอ กินไม่ได้สาวๆใครอยากได้บ้างไปเอามาสิ ช่างเถอะพวกนี้ เอาล่ะมากินเค้กของเรากัน อร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีกเยอะๆจะกินให้หมด ไม่ต้องตัดเค้กด้วยซ้ำกินด้วยมันก็ยังสนุกเหมือนกัน รสชาติมันดีเกินบรรยายเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่พอกินได้เร็วด้วย ฉันรับได้ อะไรกินได้น่าขยะแขยงมาก กินกันต่อ ต้องยัดเข้าไปให้หมดโอ้ไม่นะฉันจะล้ม เขายังมีชีวิตอยู่ไหม คิดว่านะ
Oh.
มันคืออะไรเนี่ย เยะพวกเขาได้ดีกว่า และกว่าเยอะมาก ส่วนฉันได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าหญิง โอ้ไม่ เริ่มไปแล้วล่ะน่าขยะแขยงจริง โอ้ยแต่ฉันไม่อยากกินเนอะ มันดูแย่มากด้วย แต่จริงๆมันอร่อยนะ 10 เต็ม 10ไปเลย น่าเสียดายที่มันน้อยมาก
Delicious.
That's disgusting.
ฉันกินหมดแล้ว ต่อเลยแมนดี้ เอาล่ะ จะกินอย่างเต็มใจ ดูสิลูกกวาดเยอะมาก แล้วก็น่ากินสุดๆ อะไรกันเนี่ย มือฉันกลายเป็นสายรุ้ง น่าสนใจถ้ากินหมดละ มาลองกันต่อ โอ้โห ฉันมีหลากสี เจ๋งจังเลย อะไรเนี่ย ฝันร้ายชัดๆ เฮ้ย อย่าแตะต้องฉันอีกนะ มันมีผลชั่วคราวนะบริตนี่ตาเธอแล้ว เอาล่ะ เปิดฝา นี่มันส่วนชัดๆเลย
Delicious.
เดี๋ยวก่อนนะ มีบางอย่างแปลกๆอะ โซ่ทองเหรอ โอ้โห มากินกันต่อดีกว่า ยำยำยำ ตอนนี้ก็เข็มกัด แหวนด้วย และ มงกุฎใส่เลยทันที ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันคือราชินีชัดๆเลย
What?
อะไรอะไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็อยากได้เหมือนกัน และฉันมีไอเดียแล้ว เกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้ ผมมาจากไหนเนี่ย ผมของฉัน ช่วยด้วย เอากลับไปแล้วเอากลับไป มันยังอยู่ที่เดิมนะ อย่าแหยงอะโอ้ยแล้วไมค์มี ส่วนไมค์มีไข่คินเดอร์ ฉันชอบมันมากๆเลย โอ้โห ดูนั่นสิ ช็อกโกแลตคินเดอร์เยอะมาก น่ารักสุดๆ แมนดี้ เริ่มกินได้แล้วนะเธอได้อะไรนะ เงียบไปเลย ฉันจะกินช็อกโกแลตที่ละลายแล้วได้ยังไงเนี่ย เอ้ย ฉันจะอ้วก แกะออกแล้วกัน จริงๆมันอร่อยนะ ไม่สำคัญว่าหน้าตาเป็นยังไง โอ้ยอย่าแหยงอะ โอ้รู้แล้ว ถ่ายเก็บไว้ดีกว่าแล้วเอาไปโพสต์ในโซเชียล เกิดอะไรขึ้นเหรอ พวกเธอแกล้งฉันหรือไงเนี่ย ไม่กินสิ ได้เลย แกะออกมา อร่อยจังเลยอะ โอ้ย แตกเลย
Oh, yeah.
แต่แบบนี้ก็ดีกว่าอีกนะ โอ้เยี่ยมจะกินให้หมดเลย
Oh.
ทีนี้มาดูของเล่นข้างในกัน ว้าว เจ๋งอะเป็นรถ ได้ของเล่นแล้ว เด็กน้อยเล่นไม่โตสักที อะไรเหรอโทษทีนะต่อเลย เอาล่ะ มาเริ่มกินกันได้แล้ว เริ่มจาก หรือว่าไม่ดีกว่า พนักงาน มาหาหน่อย ว่าอย่างไรครับ
Oh.
เอาช็อกโกแลตใส่ปากให้หน่อยสิ ได้เลย ก่อนอื่น เอาห่อออกก่อน อาปาก ไม่เสร็จเลยอะ
Delicious.
มากกว่านี้สิ ได้เลยครับ นี่ครับช็อกโกแลต และอีกอันหนึ่งบินเข้าไปแล้ว ทำอะไรนะป้อนเร็วๆสิ เออเยี่ยมเลยอร่อยจัง โอ้ย มือฉันนะ อะไรนะ โอ้เลอะนิดหน่อยครับ ให้ตายเถอะ นี่ฟังนะมาขโมยกันเถอะ อ่าฮะเอาสิโอ้ยเจ็บจังเลย พวกเธอห้ามเข้า ใช่แล้วพื้นที่ส่วนตัวนะเอาอีก บอกแล้วว่าห้ามเข้า ในครั้งแรก ฉันอยากให้ทุกคนทำสิ่งนี้ให้ฉัน มันก็คือเบอร์เกอร์ขอแบบใหญ่ๆแล้วก็อร่อยด้วยนะ เบอร์เกอร์เหรอ สบายมาก แมว ฉันไม่เคยทำเบอร์เกอร์เลยสักครั้งในชีวิตเด้อ แต่ตื่นเต้นมากที่ได้ลองทำเบอร์เกอร์ มาใส่ปลาลงไปกันด้วยเล็บของฉันในการเปิดกระป๋อง แมว และในเบอร์เกอร์ของฉันจะใช้เนื้อปลาแทนเนื้อทอด ฉันรักปลามากๆ เออแล้วนายเอามีดมาทำไมอะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ ฉันแค่ต้องหั่นมะเขือเทศ แล้วก็ชีส หากไม่มีมันเบอร์เกอร์ก็ไม่ใช่เบอร์เกอร์ กลิ่นหอมฉันอยากกินเองเลยนะเนี่ย ดูกลิ่นนี่สิ ทำไมต้องทำเบอร์เกอร์แบบนั้นด้วยฉันทำเบอร์เกอร์แบบหวานๆด้วยขนมปังหวานๆแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยเยลลี่ และไอศครีมบาสกินโรบินส์รสสตรอเบอรี่แสนอร่อย มันจะเป็นรูปหัวใจ และจากนั้นก็วางเยลลี่ริบบิ้นสายรุ้ง และแน่นอนเราต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานๆด้วย ตอนนี้ก็ปิดด้วยขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง และเบอร์เกอร์ของฉันก็พร้อมแล้ว ฉันคิดว่าลินซี่ต้องมีความสุขแน่นอน
ความสุขเหรอ มีอะไรให้มีความสุขบ้าง เธอไม่ชอบเบอร์เกอร์แบบนั้นเหรอ โอ้ตลกจริงๆเลย
เออหยุดหัวเราะสักทีได้ไหม
เดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้นายเอง
ฮ่าฮ่า
อะไรอะ อย่าแตะนะ มันคือแป้ง หยุด ลองอีกทีสิ ทุกคนจะได้เต็มไปด้วยแป้ง
ไม่เข้าใจเลย เขาบอกให้แตะหรือเปล่า
เฮ้ยฉันรับได้ นายคิดมันตลกหรือไงอย่าทำแบบนี้อีกนะ เอาล่ะเจ้าเหมียวนายชอบแบบนี้ไหมล่ะ
มา อ๋อหยุดนะ
ต้องอย่างนี้สิได้เวลาทำอาหารกันแล้ว มาเริ่มจากการทำแป้งกัน ฉันต้องนวดแป้งใส่ไข่ลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันสมบูรณ์แบบ จากนั้นมาหั่นผักทุกชนิด และต่อไปแน่นอนเราต้องการเนื้อทอด เนื้อทอดแสนอร่อยเป็นพื้นฐานของเบอร์เกอร์ และจากนั้นก็เป็นซอส มันสำคัญมากเหมือนกัน เราต้องปรุงมันด้วย ฉันคิดว่าเนื้อออกมาวิเศษมาก ตอนนี้เหลือแค่ต้องประกอบเบอร์เกอร์ยักษ์ที่ใครๆก็ต้องชอบ ใช่ มันไม่เพียงแค่ใหญ่เท่านั้น แต่มันยังชุ่มฉ่ำและก็อร่อยอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย ดูนี่สิ เห็นไหมว่ามันสวยแค่ไหน เป็นใครก็อยากกินแน่นอน ใช่แล้วดูสมบูรณ์แบบจากทุกมุมมอง
ใช่แล้วอยากกิน ขนาดฉันก็อยากกินเหมือนกันอ๋อแต่ว่าได้เวลากินแล้วลินซี่ กินให้อร่อยนะ เอาวะเบอร์เกอร์ทั้งหมดดูน่ากินจัง ยกเว้นอันนี้ ของเจ้าเหมียวแน่ทำอะไรมันเนี่ย กินเหม็นขนาดเนี้ยฉันไม่อยากลองมันด้วยซ้ำข้างในนี้ทำมาจากปลามันเหม็น ฉันไม่ลองมันเด็ดขาด เนี่ย ส่วนฉันอยากลองเบอร์เกอร์สีชมพูสุดน่ารักอันนี้แน่นอน ที่โคอี้ทำมาให้ฉัน โอ้ มันคือเบอร์เกอร์หวานๆล่ะ เจ๋ง ตอนนี้เหลือแค่ต้องลองเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์จากเชฟอีธานแล้ว มันดูน่ากินกันบรรยาย ใช่แล้วไม่ใช่แค่เบอร์เกอร์ธรรมดาแต่มันเหมือนเค้กก้อนใหญ่เลย และรสชาติก็วิเศษสุดๆ และอันนี้ก็คือผู้ชนะ
ใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะทุกคน เพราะยังไงฉันก็คือเชฟไม่ใช่พวกเธอ
หลงตัวเองจริงๆ
ฉันพูดถึงนายด้วยเจ้าเหมียวเอ้ย โอ้พระเจ้า ไม่นะ
ให้ตายเถอะ เชฟอีธานน่าสงสารจัง เขาปลุกสัตว์ร้ายในตัวเจ้าขนปุยตัวน้อยให้ตื่นขึ้นมา อ้าวมันยังไม่จบ ฉันหิวอีกแล้วเพราะงั้นทุกคนต้องทำไข่ดาวแสนอร่อยให้ฉันนะ
นี่มันง่ายมากสบายจริงๆ
ส่วนฉันจะทำไข่ดาวด้วยแม่พิมพ์ที่เป็นหน้าของตัวเอง ว้าว ฉันจะมีตาสีเหลืองขนาดใหญ่ที่ทำมาจากไข่แดง อ๋อเป็นไงล่ะตลกจังและก็เหมือนฉันจริงๆด้วย และที่เหลือแค่ต้องเพิ่มไส้กรอก มันจะเป็นหูแล้วก็เนคไท ตักใส่จาน จากนั้นก็เพิ่มหู และก็เนคไทของฉัน พร้อมแล้ว แมวนี่มันเป็นงานศิลปะ โอ้โยเกิร์ตอร่อยจังเลย แต่ว่าฉันดื่มมากพอแล้ว และฉันใช้โยเกิร์ตทำไข่ดาวหวานๆฉันรู้ว่าลินซี่ต้องอยากกินไข่ดาวฉันเลยทำให้มันเป็นไข่ดาวหวานๆไงไข่ขาวทำมาจากโยเกิร์ตส่วนไข่แดงทำมาจากลูกพีชในกระป๋องหวานๆอดใจไม่ไหวต้องลองสักหน่อย อร่อยอ่ะ นี่ไง มันดูเหมือนไข่ดาวจริงๆเลย แล้วเสร็จแล้ว มันเหมือนของจริงมาก
ก็ใช่ไงแค่เหมือน ส่วนฉันกำลังทำไข่ดาวจริงๆแล้วก็มีผักด้วยเนอะ สำหรับฉันจานนี้ไม่ต้องการไข่เท่านั้นแต่ต้องการผัก ขูดแครอทลงไปแล้วจากนั้นก็เทลงไปที่ถาดเตาอบได้ และก็เอาไปเข้าเตาอบกัน เรียบร้อยนี่คือไข่ของฉันเอง และก็เอามาม้วนให้อย่างระมัดระวัง และต่อไปก็โรยด้วยชีสอีกเล็กน้อย และยิ่งมีชีสเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี และก็พร้อมแล้ว เป็นไงล่ะ ฉันคิดว่ามันดูน่าอร่อยจริงๆนะ
ว้าว เห็นด้วย น่ากิน เดี๋ยวก่อนนะ แล้วโยเกิร์ตของฉันอยู่ไหน อ๋อฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าใครกินมัน รอยเท้าบอกไปที่เจ้าแมว นายไม่อายใจบ้างเลยหรือไงเนี่ย แมวฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ แล้วก็ทุกคนฉันหิว
แน่นอน กินให้อร่อย
เอาล่ะน่าสนใจจังเลย จานนี้ดูไม่ธรรมดา และจานนี้ก็ดูน่ารักมากๆ ส่วนจานนี้คืออะไรอะโคลอี้ทำมันเหรอ ทำไมมีแต่ไข่แดงล่ะ ช่างเถอะมาลองกัน บางทีอาจจะเป็นอะไรที่ดีๆก็ได้นะ มันคือลูกพีชนะ แต่พูดตรงๆ ฉันคาดหวังมากกว่านี้จากเธอนะ และไข่ม้วนจากเชฟอีธานก็ดูเจ๋งมากกว่า เขาไม่เคยขี้เหนียวชีสเลย แต่ฉันก็ชอบชีสมากๆ อร่อยจังเลย เหลือจานสุดท้ายต้องลองแล้ว ไข่ดาวที่น่ารักที่สุดจากเจ้าแมว มันดูน่ากินจริงๆ โอ้โห อร่อยมากๆเลยล่ะเพื่อน เจ้าแมวยินดีด้วยครั้งนี้นะชนะ
ฉันแพ้แมวได้ยังไงเนี่ย
ว้าว เพราะที่นี่ฉันคือเชฟตัวจริงยังไงล่ะ